จักรยานช้าว่ะ
ถึงจะช้าแต่ก็ปลอดภัยประหยัดน้ำมันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโลก
จริงเหรอ เฮ้ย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 
เห็นไหมครับน้องๆ การขับจักรยานถึงจะช้ากว่าการขับมอเตอร์ไซค์แต่ก็ประหยัดกว่าและปลอดภัยกว่าด้วยครับ
บอกแล้วให้ปั่นจักรยานก็ไม่เชื่อ
ขอบคุณครับ